อ้าว ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์คิดถึงไหม วันนี้จะมารีวิวขนมนี่ ใบคา นานีริ บูยะนะ ก็คือจะเป็นหมี่กรอบของอินเดีย คือเราเคยรีวิวขนมสดของอินเดีย ส่วนอันนี้มันจะเป็น แห้งๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีของเล่นใหม่ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่อวดนะครับ อินเดียต้องถึงพริกถึงขิงนี่มาเป็นตะกร้าเลยทุกคนแต่ว่ากินไม่ได้จริงนะครับ อ่ะเข้าเรื่องขนมเรา อันนี้นะครับเราซื้อมาจากร้าน Spices นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆร้านเชียงใหม่พลาสติกที่กาดหลวงนะครับ อันนี้ซื้อมาในถุงราคาละเจ็ดสิบบาทนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอ้ อ่า นี่ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ หืมกลิ่นใช้ได้เลย อ่ะ ชัด ดูจะชัด อ่ะ ก็จะ จืดๆเผ็ดๆหน่อยนะคะ เผ็ดนิดเดียว อ่ะ ให้จะให้ตากล้องชิมดู อ่ะป๊าป๊าชิมดู เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นผงกะหรี่นะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมของเครื่องเทศดังนี้นะคะ พริกไทยดำ ผงกะวาน ขิงแห้ง ยี่หร่า กลิ่นชะมด แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่รู้ชะมดหรือเปล่า M A C E อะครับ มัก ไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ ชินนิมอนนะครับ อ่ะ ไอหมอเนี่ยมีแท่งด้วยนะ เดี๋ยวจะลองแตะดูเนอะ เครื่องเทศอัดแท่งทุกคน เผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ